ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป หมุนออกจากกองเลยพี่น้องเอ้ยบ้านไม้ทอหา ที่ลี่เลย ขึ้นปานบางไพ่ทอสอง เรียบมากมาก นะครับ นี่เลย เบียดเบียดออกยังมาท่านได้เวลาตั้งแต่ขึ้นบางไพ่ไง ลากไปลากไป เบียดไปลงเบียดเบียดตัวออกลูกเบียดออกเออ โยกเอ็ดเรียบร้อย สี่สิบห้าคะแนนของหมอพ่อจอของหมอไฟล้าน นะครับ
บั้งไฟล้านจากทีมงานชัยเจริญครับ
ครับ เจ้า นะครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านนาโพนะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นบังไฟล้านที่งามอดมาได้ดอกบาท
อุ้ยขึ้นงามครับ หมุนแต่ต้องเลยนะครับ
บางใหญ่ มันแต่สิเบ้าไปหนาเด้
เออของไงมันสีไปนาดอก
ตอนนี้ระบบยอด
ไฟรอ
ควนยังอูดยังอู
หัวไฟเปิดแย้มเรียบร้อย
อ่าหัวไฟแย้มแล้วกรรมการว่า
รอคนจางรอคนเหมิดคำตอบจัดมา นิดเดียว
หางแรกนี่อ้อยเจริญเด้ออ้อยเจริญ
เมื่อหมดไฟรันเรานี่เราก่อนจะไปกินยานอนตัวปะ
ควันจางออกจางออกแล้วละบั้งไฟล้านหางว่างแล้ว
เกิบสองร้อยยี่สิบห้าหมวกสองร้อยหกสิบบอก
หางหันว่างแล้วละหาง
คำตอบสุดท้ายครับขออนุญาตีบาดคำ
ด
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์
กรรมการ กำลังตามหางของบั้งไฟล้านนะครับไฟล้านชัยเจริญ
สีชมพูอองตองหัวนม
ร้อย เก้าสิบพันแล้วละ
อ่าผ่าพื้นๆนะครับมามีจุดกระทบเลยนะครับเวลาในขณะนี้ สองร้อยผ่านมา อ่า กัน ออกให้ตามหน้าตัดเลย ก็ได้บอกบอกบอกที่เดียว ท่านเป็นกมาหาพื้นฟ้าขาวที่ไหนไปให้ขึ้นไปนะครับ
หางบั้งไฟล้านชัยเจริญครับ
ไปเหนือบ่คอยหมุนแล้วนะครับ เอาไปบังสุดท้ายครับ ตึงออกตามหน้าปัดเลยอาจารย์สามร้อยห้าสิบสอง
สามร้อยห้าสิบสองคะแนนครับบั้งไฟล้านชัยเจริญครับ
อ่ะมาเอาต่อ
จอดเลย
ต้องเหมือนเดิม